สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube และก็สบายดีเป็นอย่างพี่น้องทางฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยสุผู้สุคน เมื่อสมองสบอนนะครับเด้อ เมื่อนี้กับพบพ่อกับช่างโลดคือเก่าครับพิกัดก็อยู่ที่เดิมครับ โคกหนองนาบ่าวนิพลคำตะกาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เมื่อนี้เพิ่นต่อหลังคาใหม่ตัวครับ นี่ครับโอ้ สวยงามเลย ความกว้างก็ สี่เมตรเด้อพี่น้องเด้อ
สี่เมตรหกสิบ
สี่เมตรหกสิบบ่เออแม่นเนาะ
ยาวห้าเมตรเจ็ดสิบสอง
สี่เมตรหกสิบ ยาวห้าเจ็ดสองเนาะ นี่คือความกว้างของหลังคาเนาะ โอ้สวยงามครับ นะครับ ด้านข้างก็ใส่เส้นพร้อมแอมแล้วครับ
กว้างขวาง
<laughs>
มือตะมองลูกข้านเลย
พร้อมแอมพร้อม ใส่ไม้ฟ้าเข้าไปเลยทีเดียวครับผม ของทางหน้านี่ก็สิเป็น ประตูครับผม ประตูกระจกอันเก่าแหละครับ ถอดจากภายในมาใส่ข้างนอกครับ ใส่ได้คือเก่าครับพี่น้องบ่เสียหาย <laughs> โอ้ โครงสร้างการแน่นหนาถาวรครับ ว่าบ่าวนิพนธ์เพิ่นใส่เหล็กใหญ่ครับผม เสใส่เหล็กสี่จันทันใส่เหล็กสี่โอ้ ส่วนแปรจังใส่เหล็กสามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ อลังการงานสร้างครับ โครงข้าวมาตรฐาน โอ้พูดอะ เย้
สามสี่ห้า
สวย ยันออกหน่อยนึง เออเออเออ สวยงาม ตัวนี้ก็ยันออกอีก เออเออ อู้จุย สวย <laughs> เอองัดงัดออก
ตาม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 
สวย
เอาอันนี้ ตั้งจงสิบ่
อันไหน
มุมนี่โอ้มันยังบ่ออกมาบ่
แมน ยังบอก <laughs> ว่าท่านได้ท่านได้ยิงจิกข้างบน
ตามตามตามแล้ว หนีบ่มุมตัดเขาบ่ตา
เป็นได
เหมือนเอาตามบ่จักว่าเอาตาม โอ้ เอาตามตัว โอ้ ตื้น
โอ้ขาใหญ่ไปใส่มาวะ
โอ้
ไปเที่ยวอุหลอนมาบ่
เอาในเมืองมาจ้ะ
โอ้คนไปเที่ยวนี่คนหนาก็หน้าบูดใช่วะ
อ้ายนะกลุ่มนี้
เอ๊ะ หน้าบูดใช่วะ
กลุ่มใส่ยิ้มใส่ให้แต่ผู้สาว
เอ๊ะ
ผู้
บ่
ผู้ชายบ่ยิ้มให้
โอ้
กลุ่มดึงหน้าอย่างเดียว
หน้าบูดหิวข้าวบ่
เออ
โอ้ยมาเมินนะ
เอา เอา
ว้า โอ้ย
เอา โอ
อุ้ย
้
ตาแป๋วเลย อุ้ยอุ้ย
มาใส่เลย
อุ้ย
เออยิ้มแล้วบ่บัดนี้ มันเฮือนเฮาแล้วบ่
อุ้ย
มันเฮือนเฮาแล้ว
เอื้อยไปใส่วะ
ไปเอาเล่นอยู่ในบ้านน่ะนะ
บ้าโอ้
ไปเอาเล่นอยู่ในบ้านนะ
บ้า โอ้ยแต่งตัวรอแต่ว่า แต่งตัวรอขนาดเลยมื้อนี้โอ้
ขาใหญ่แห่งโคกน้องนา
นี่ครับ ก็ได้ห้องยางกวางเลยครับบาทนี่ป้าเถอะ
โอ้ เมียตรวจงานเมื่อกี้เนี่ยเมีย ต้องบ่เข้าใจมันเลยเด้
แม่นวะ
เมียว่ามุ่งให้มันอีกมุ่งอีกนะครับ
มุงอีกที
สงสัยเล็กเหลือจะได้ต่ออีกเลยเนี่ย
นี่ครับก็ได้ห้องกวางห้องยาวครับบาทนี่โอ้ ยางยาวเลยอัดลาดเลย
เหนียวแห้งละ
ส่วนหลังคากะ ใส่แผ่นเมทัลชีทเด้อพี่น้องเด้อ ใส่อยู่หกแผ่นครับ นี่ครับ แผ่นเมทัลชีทหกแผ่น โอ้ บ่มี
เม็ดละร้อย
บ่มี บ่มีศาสตร์แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้สบายใจครับไป
<laughs> สบายใจเลยเนาะ
สบายใจ ดูของเศร้า ตรวจงานแล้วลูก
โอ้เป็นจังได
ทำตามปะ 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 โอ้ยทำตามแล้วมอง มองข้านตัวนี้เตรียมข้านแล้วเนี่ย
<laughs> โอ
มองข้าน ค้อกเพิ่นกะ แม่มันสั่ง ดำเนินการให้ละ
โอ
คอ้กอ้อมเตรียมข้านละ
สั่งของแล้ว โอ้
สั่งคอกละไว้ขังละ บ่ขังบ่ได้
โอ้
บ่ขังบ่ได้บ่ขังบ่ได้
กระดึบกระดึบกระดึบแล้วจักหน่อยนี่เนาะ
เริ่มยกก้นแล้วจ้ะ
โอ
เริ่ม้เริ่มเริ่มยกก้นแล้วก็พุ่งแล้ว
โอ้ โอ้วิวัฒนาการไปไวขนาดเนาะ
พัฒนาการไปเรื่อยๆแล้วเด็กหน่อย
อื ม
แล้วก็นั่งแล้วก็ขั้นเด็กหน่อยบางคนบ่ขั้นเด้
อืม
เด็กหน่อยเป็นคนตอด
โอ
ตอด้นั่งตอดแล้วก็แล้วก็ย่างเลยบ่ขั้น
ตอดแล้วก็ย่างเอาเลยติ <laughs> ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ
เอาโอ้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 
ปุ่นน่ะโอ
ใจบ่
้เฮ้เฮ้
โอ้อามตาม
ไปใส่วะ
อามตาม
บรรยากาศโคกหนองนายามแลงเด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มื้อนี้ฮ้อนเอาครับ ฮ้อนเอาแดดเมิดมือเลยครับพี่น้อง
ว่ามันสิมาอีกอยู่บ่
จังหวะ มาอีกก็โอ้ยพอแห้งแล้วเนาะ
น้ำแกงรถแล้ว แกงรถแล้ว
<laughs> เออ แกงรถแล้วเนาะ โอ้บรรยากาศก็ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสกลนครวันนี้บ่มีฝนครับ แดดฮ้อนอย่างหลวงหลาย ทางอื่นเป็นอะไรแน่นอครับคือสิตกดีเนาะ สกลนครบ่ตกสองมือแล้วครับ มื้อวานนี้กับมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่ตก
หลังจากซัดมาสองมือนะ
แม่น
ซัดมาสองมือน้ำท่วมเลย น้ำท่วม
<laughs> โอ้บ่าวนิพนธ์ไปไสมาเนาะมื้อนี้คือแต่งตัวดีแท้เนาะ
ไปอุดรครับ
โอ้
เอาในเมือง
ไปเที่ยวในเมืองเนาะมื้อนี้เนาะ
เที่ยวในเมืองครับพาลูกพาเมียไปเที่ยวในเมือง
อืม โอ้
อยู่แต่โคกหนองนาอะไรกะเห็นแต่งัวแต่ควายโลกอะ <laughs> เห็นแต่หมูแต่เป็ดนี่
<laughs> เออ
อ้างออกโคกหนองนาก็เลยพาเขาในเมืองจังน้อยเบิ่ง
เออ <laughs>
เบิ่งไอ้ บ้านเบิ่งเมืองเพิ่นพากันเฮ็ดได้นะ
เออ
ให้เขาไปเบิ่งในเมืองครับ
<laughs> โอ
พาลูกไป้ ไปรีแลกซ์พักผ่อนได้จังหน่อย
<laughs> อืมหาก็มาฮอดเนาะ
มันต้องมาหอดครับมันต้องมาหอด้
โอ
มาหอด
เป็นไดรถลาหลายบ่ไปในเมือง
กะสะดวกสบายอยู่ได้บ้านเฮากะ
แม่นบ่
เพราะว่าถนนมัน
อืม
มันสี่เลนยาวเลยเนาะ
เออ
มันจากสว่างไป
โอ้
ตามจริงไปอุดรมันใช้เวลา สามชั่วโมงเลย
แม่นบ่ แต่
อันนี้ชั่วโมงกว่าครับ
ชั่วโมงกว่าเนาะ
ชั่วโมงกว่าสี่เลน
โอ
ข้นาดขับบ่เร็วเลยครับร้อย
สมัยตะกี้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนาะ
ร้อยสิบ
เพื่อสิฮอดเนาะ
ร้อยสิบบ่เกินร้อยยี่ครับบ่เกินร้อยยี่
อืม
บ่แม่นว่าบ่กล้าขับฮอดพุ่นเด้
เออ
เกินนั้นบ่ได้ครับกล้องมันหลาย
โอ้ <laughs> กล้องเพิ่นหลายเนาะ
ร้อย ร้อยนี่ก็เกินนี่ก็เรียบร้อยเลยเนี่ย
แม่นบ่
เก้าสิบกฎหมาย
โอ
แต่ว่าทางมันโอ้ทางดี
้ อืม
แต่ขี่ร้อยร้อยนี่ละประมาณร้อยนะครับ
<laughs> เอ
บ่เกินร้อยยี่กับแป๊บเดียว
อ อื
ชั่วโมงกว่าก็ฮอดแล้วอุดร
ม โอ้ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ
ครับ เมื่อบ่น้อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ